คลิปนี้เราจะพาทุกคนเช่ารถขับออกนอกเมืองโตเกียวไปดูน้ำตก
ช้อปปิ้งที่คารุอิซาวะเอาท์เลทแวะไปนอนแช่น้ำร้อนกันที่หมู่บ้านออนเซ็นคุซัตสึออนเซ็นวิลเลจขับรถข้ามเมืองท่ามกลางพายุหิมะ เพื่อไปเจอพายุหิมะอีกที
เราจะสามารถไปถึงจุดหมายตาม plan ได้ไหม
มีอะไรต้องให้ลุ้นกันบ้างที่เมืองกุนมะและนากาโนะ สวัสดีเช้าวันที่ 2 ของทริปนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สถานีอูเอโนะวันนี้เราจะย้ายเมืองกันด้วยการเช่ารถขับ เราทำการจองรถมาแล้วเรียบร้อยกับนิสสันเรนท์คาร์นะคะ เป็นรถ 8 ที่นั่ง
เซ็นรับทราบเรียบร้อย
เป็นนิสสันเอลแกรนด์
หน้าเธอดำเมี่ยมเล
รับรถแล้ว
ย
เราไปไหนต่อนะ เดี๋ยวจะไปคารุอิซาวะ รถก็คือใส่ snow tire แล้วเรียบร้อย แต่ถามเขาแล้วเขาบอกว่า โซ่ยังไม่จำเป็น ก็คือเราใส่แค่ snow tire พอ ไปเจอกันที่คารุอิซาวะเลยจ้ะ
บาย
เก่งมาก
ข้างหลังเอาอีอัดมานะคะ
<laughs> นี่5 ใบใส่ได้สบายๆ ไม่น่าติดนะ ข้างในนั่งกันสบายอยู่เนาะ เย้ ขับออกมาได้สักพักเนี่ยเราก็หาจุดแวะพักรถเพื่อหาข้าวกินกันนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจุดพักรถเขาค่อนข้างจะสะดวกสบาย มีห้องน้ำมีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ แถมเขายังมีเว็บไซต์สำหรับเช็คด้วยนะคะว่าทางที่เราผ่านเนี่ยมีจุดแวะพักรถไหนให้เลือกเข้าได้บ้าง
รีบกินรีบไปต่อค่ะ เพราะว่าเสียเวลาหลงไปแล้วครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้
บอกว่าไปได้เลยนะเขาบอกเขาเอาน้ำน้อยมาแล้ว
โอเคแก ขอคนขับรถอีสแป๊บหนึ่ง
การขับรถในญี่ปุ่นค่อนข้างง่ายค่ะ แต่ว่าก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรของเขาอย่างเคร่งครัด จริงๆ เราขับรถในญี่ปุ่นมาก็หลายทริปนะ ก็ยังไม่เคยเจอคนขับจี้ขับปาดซ้ายปาดขวาเหมือนในเมืองไทยเลย เราก็คิดว่าถ้าขับในกรุงเทพได้อะมาขับที่ญี่ปุ่นก็สบายๆเลย จากโตเกียวประมาณ 2 ชั่วโมง เราก็จะมาถึงเมืองคารุอิซาวะ เมืองเนี้ยก็เป็นเมืองตากอากาศยอดนิยมของคนญี่ปุ่น เพราะว่าอากาศดีตลอดทั้งปี แล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีแหล่งช้อปปิ้ง แถมหน้าหนาวก็ยังมีลานสกีอีกด้วยค่ะ และเป้าหมายแรกของเราในวันนี้ก็คือ น้ำตกชิไรโตะ
เรามาถึงอะไรวะ ชิไลโตะ
ยากจัง
ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่า
waterfall นะคะ
สวยมาก
ใช่
ก็หนาวมาก
ไป น่าจะเดินอีกประมาณ
ไกลอยู่
10 นาที 20 นาที แต่ว่าทางเดินสวยมากจริง
น้ำตกชิราอิโตะนะคะก็เป็นน้ำตกที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงทั้งของในเมืองแล้วก็ของในญี่ปุ่นด้วย เพราะว่าต้นน้ำเนี่ยผุดออกมาจากน้ำพุใต้ดินของภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว โดยชื่อของน้ำตกในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยหมายความว่าน้ำตกแห่งเส้นด้ายสีขาว ตามลักษณะของตัวน้ำตกนะคะที่ไหลเอื่อยๆชิลๆเป็นเส้นสีขาว โดยที่เนี่ยสามารถเที่ยวได้ทั้งปีทุกฤดูกาลนะคะ อย่างรอบนี้เรามาในฤดูหนาวก็จะได้feeling เป็นน้ำตกท่ามกลางหิมะสีขาวๆ ซึ่งเราว่ามันสวยมากๆ สงบ คนมาค่อนข้างน้อยสามารถเก็บเกี่ยวเวลาที่เนี่ย
มีแค่นี้ใช่ไหม น้ำตกมีแค่นี้
ได้ค่อนข้างดีเลย สำหรับที่นี่ก็เดินง่ายนะคะ ไม่ไกล ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถเดินได้ ระหว่างทางเนี่ยก็สวยมากๆ เดินชิลๆเพลินๆ 5-10 นาทีก็จะมาถึงตัวน้ำตกหลักแล้ว
ปลาย่างหน้าน้ำตกทุกที่จะต้องมีค่ะ แล้วยังไงเพื่อนกูมันปลาย่าง lover ซื้อไม้เดียวบ่ได้ เพราะอะไรมันสามไม้จะเหลือ700 เยน ก็เลยไงสามไม้สองคนค่ะ ไหนลองชิมซิมันอร่อยเท่าที่นู่นไหม
แต่ว่าตัวเล็กกว่า มันกินยาก มันต้องกินตรงนี้ด้วยอ่ะ
ลองชิม ซิโอเค ไหนชิมซิ ยังไง
ที่นู่นอร่อยกว่า
นิโกะอร่อยกว่า ร้านนี้มันไม่สดหรอ
มันแห้งอ่ะฉันว่ามันนานอ่ะ
เขาย่างไว้นานแล้ว
เออ
ขับรถจากน้ำตกไม่ถึง 20 นาทีนะคะ เราก็จะมาถึงตัว outlet
Hoka North Face Speedo ASICS
ที่เนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ ก็แนะนำให้ดูแผนที่ก่อนว่าเราอยากไป ไหนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินวนไปวนมา
North Face ก่อน
แล้วก็เขาจะแบ่งโซนนะคะเป็น 3 หรือ 4 โซนนี่แหละ โซนซ้ายมือหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกรองเท้าอุปกรณ์กีฬา ส่วนโซนขวามือเนี่ยก็จะเป็นโซนสินค้าแฟชั่น แบรนด์เนม แบรนด์ high-end ก็เข้าไปส่องราคาพวกแบรนด์ high-end มานะคะ ก็ราคาดีมาก ถ้าใครอยากได้เนี่ยมาช็อปที่เนี่ยคิดว่าคุ้มแน่นอน อย่างอันเนี้ยพี่เราฝากซื้อเป้ Marc Jacobs นะ ก็คือราคา 3,800 กว่าบาทเองอะเพราะว่าลดจากป้ายอีก 60%ถ้าใครสายช็อปเนี่ยควรจะมาที่นี่มากๆเลย เพราะว่าที่เนี่ยอยู่ติดสถานีรถไฟเลยนะ ถึงไม่ได้เช่ารถขับมาก็มาได้ง่ายมากๆ หลังจากช้อปปิ้งกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ออกเดินทางต่อไปยังคุซัตสึออนเซ็นวิลเลจจากตัวเมืองคารุอิซาวะเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง จอดรถเสร็จเราก็กำลังจะเดินลงไปใจกลางของเมืองนะคะ โดยที่กลางเมืองเนี่ยเป็นที่ตั้งของคุซัตสึออนเซ็นยูบาทาเกะ ซึ่งก็คือออนเซ็นหรือแหล่งน้ำพุร้อนขนาดใหญ่นะคะ ที่ใช้สำหรับสูบไปตามเรียวกังหรือว่าโรงแรมต่างๆ ทั่วทั้งเมืองเลย
ไฮ
เราอยู่กลางเมืองคุซัตสึ
ชาวเอสกิโม ใช่
แล้ว
เมืองน่ารัก
ตรงนี้เมืองน่ารักจริง
น่ารักมาก
นี่ก็เขาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นเหมือนบ้านเอสกิโม แล้วก็เป็น
น่ารักเนาะ
เทียนข้างในไหม
ไปดูไหม
มันคืออะไรอ่ะ หรอ เป็นแบบอนุสรณ์หรอ อ๋อ แล้วก็เป็นแบบจุดเทียนข้างใน แบบของ น่ารักนะ ไปมี่
ใช่ค่ะ
เขาบอกบ่อน้ำพุร้อนที่นี่คุณภาพดีติดอันดับต้นๆของญี่ปุ่น
ดี
และเราจองโรงแรมที่นี่แล้ว
เออ ใช่แหละ
ทุกโรงแรมของที่เนี่ย
น่ารักอะ
จะดูดน้ำร้อน
จากที่นี่
น้ำร้อนออนเซ็นที่นี่ แล้วก็เป็นท่อส่งไปยังโรงแรมต่างๆ
อ่าฮะ
ทั่วทั้งเมือง เพราะฉะนั้น
เลิศนะ
เราก็จะได้ นอนแช่ออนเซ็นที่คุณภาพดีใช่
ที่โรงแรมสวยๆน่ารักมาก
ชึบ เขามีที่ตั้งถ่ายรูปให้ด้วยคุณนะ ถ้าเรามาคนเดียวอ่ะ ก็คือใช้ที่ตั้งเนี้ยถ่ายรูปได้
เออ ว้าว
กลิ่นกำมะถันเวอร์
กินกำมะถัน
อื้อหือกลิ่นกำมะถันเวอร์
อุ้ย ดีนะคุณนะอุ้ย
นี่อุ้ยนะสีสวยมาก
คิดไม่ผิดนะที่มาเนี่ย
ตอนแรกเราอ่ะจะไปนอนที่ฮาคุบะ
ฮากุบะ
แล้วทีเนี้ยเราดูพยากรณ์อากาศว่าหิมะมันตกหนักมาก
ไม่น่ารอด
คือดูที่เนี่ยมันก็
พอได้
พายุหิมะเข้ามา2 วันที่แล้ว แต่ว่าเราดูพยากรณ์ว่ามันจะหยุด เราก็เลือกมาที่นี่แทน
แล้วเรามาก็คือพยากรณ์เป๊ะ
แต่มันดีมาก ทุกอย่างมันดีมันน่ารักตะมุตะมิ
เออเมืองนี้ตะมุตะมีมากดีนะที่ตัดสินใจมานี่
เนาะ
น่ารักมาก
อยากแช่ออนเซ็นแล้วอะ
และที่เนี่ยเขาก็จะมีประดับไฟตอนกลางคืนนะคะ ก็คือจะเปิดถึงเที่ยงคืนเลย ถ้าใครมาช่วงคาบเกี่ยวช่วงเย็นแล้วก็กลางคืนเนี่ยก็จะได้เห็นไฟแบบนี้ด้วย
เขามีที่แช่ เท้าสาธารณะ ให้ด้วย ไปนั่งแช่แก้หนาว จริงๆเมื่อกี้เดินผ่านมาก็มี แบบตาม สี่แยก เออมันคือแบบยี่ห้อที่ชอบมาก ปกติก็จะกินแบบอย่างนี้ แต่วันนี้มันแบบมีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ จะอร่อยปะวะ หรือข้างในเป็นสตรอเบอรี่แค่นี้เฉยๆวะ ไม่เคยกินรสนี้นะ เอามาลอง ข้างในเป็นแบบน้ำแข็งใสอ่ะ อร่อยข้างนอกเป็นช็อกโกแลต เลิศ นี่ข้างในเป็นแบบน้ำแข็งใสสตรอเบอรี่ อู้ลงรถ
มันเหมือนที่คิดไว้ไหมคะ dark choc หรอ milk choc
ข้างนอกเป็น milk choc ข้างในเป็น นมสตรอเบอรี่พร้อมเกล็ดน้ำแข็งใส
จริง
ใช่ชิมอันที่มันโดนสตรอเบอรี่เธอ มันเป็นแบบสตรอเบอรี่กรึบๆที่เคี้ยวได้
เหมือนสตรอเบอรี่ที่แบบกินติดนมสตรอเบอรี่เด็กอ่ะ
แล้วยี่ห้อนี้มันเป็นน้ำแข็งใสข้างในอยู่แล้ว
อร่อย
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ที่เป็นน้ำแข็งใส เลิศ
อร่อยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ คุซัตสึออนเซ็น โฮเทลวิลเลจเธอจองมาแบบ2 วันที่แล้วปะ
ใช่
จองมา2 วันที่แล้วรีวิวบอกว่าลายอาหารน่ะดีมาก เธอแล้วมันดีจริง ฉันพาไปดูลายอาหารก่อนมันเลิศ อาหารเย็นอันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็รวมอยู่ในราคาห้องพักของเราอยู่แล้ว โดยที่เราเนี่ยจองมาราคาคนละ 3,200 บาท ก็จะมีอาหารมื้อเย็นนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าอีกมื้อหนึ่ง เธอเขาเลิศ ถึงแม้จะเป็นแบบ บุฟเฟ่ไลน์แต่ว่ามีชาบูชาบูเนื้อ ให้ทำกินเองด้วย หมดนี้เลยเหรอ เออ คุณนานี่ห้องเรา เราจองมาเป็นแบบนอน5คน นี่แบบ Japanese room 1และ Western room อีก1แล้วยังไงเรามากัน5คนเราต้องทำยังไงนะเหี่ยว โอ้น้อยออกเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ นี่ห้องน้ำ ไปดูห้องน้ำอาบน้ำก็ Japanese style นะคะแต่ว่าเราจะไปอาบน้ำกันที่ออนเซ็น
เอานี่ไงให้เหี่ยว
มาเหี่ยวเสียสละนอนนู่นแล้ว1คน
อันนี้เราก็จับ
ออกเท่ากับนอนพื้น
โอเค
โอ้น้อยออก อุ้ยเท่ากันโอ้น้อยออก ไอ้เท่ากัน น้อยออก น้อยออก
เลยคนนึง
กูนอนพื้น
เลยคนนึงออกไปนอน
โอ้เร็วอีกหนึ่งคนโอ้น้อยออก
โอเค
เห็นไหมกูเป็นผู้โชคดีตลอดทริป
อีภาระ
เราจะไปแช่ออนเซ็นกัน เขามีให้คนละ1เซต จริงๆออนเซ็นที่เนี่ยเขามีแบบ outdoor ที่แบบสวยๆ แล้วตอนนี้หิมะตกอยู่ก็คิดว่าน่าจะสวยงามแต่ว่าเราไม่สามารถ เข้าไปดูในออนเซ็นได้ไม่สามารถถ่ายได้ ไปเลย ถึงออนเซ็นแล้วจ้าอันนี้เป็นฝั่งหญิงอันนี้เป็นฝั่งชาย เขาห้ามถ่ายข้างใน เราก็จะตัดจบแค่นี้ คุณน้า ไหนคุณน้าบอกวันนี้อากาศดีไง
เดิมอีกอะ
ไหนคุณน้าวันนี้อากาศดีไงเราจะไปฮาคุบะกันไงกูงงเวอร์
ไม่อยากจะคิดว่าจะขนาดไหน
เราจะกินข้าวแล้วก็เดินทางไปฮาคุบะกัน ฉันว่ามันคนละข่าวกันแกที่นู่นน่าจะไม่ตก
คิดเข้าข้างตัวเองมากไปปะ
คนดวงดีอย่างเรา อาหารเช้า มีหลายอย่างอยู่นะ ไปจะต้องไปโกยหิมะต่อ
เมื่อคืนเราจอดรถตากหิมะทั้งคืนนะคะเช้ามาก็เลยสภาพเป็นอย่างนี้เลยก็จะทุลักทุเลนิดหน่อย
เย้ทุกคน เรากำลังจะไปที่ฮาคุบะกันต่อตอนนี้เราเช็ดหิมะออกจากรถหมดแล้ว ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง
ไป let's go
เราก็กำลังขับรถมุ่งตรงไปเมืองนากาโนะนะคะ เพื่อไปที่ฮาคุบะต่อ เช้านี้หิมะตกหนักมาก แล้วก็ที่พื้นเนี่ยมีหิมะสะสมตั้งแต่เมื่อคืน การขับรถก็ค่อนข้างจะลำบากต้องใช้ความระมัดระวังมากๆ เพราะว่าหิมะยังคงตกเยอะแล้วก็ลมแรงมากๆนะคะ บางจุดเนี่ยเราแทบมองไม่เห็นถนนเลย
คือในกล้องอ่ะ มันดูแบบไม่มีอนาคตไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีบางจุดที่แบบไม่ไหวจริงๆก็จอดพักนะคะ หาเซเว่นหาแฟมิลี่มาร์ทอะไรอย่างงี้เข้า จากคารุอิซาวะไปนากาโนะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าแล้วก็เป็นภูเขานะคะ เอาจริงๆก็แอบน่ากลัวนิดนึงนะ เพราะมันไม่มีบ้านคนเลย แล้วก็หิมะมันถมสูงมากๆ ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจะตามใครมาช่วยได้ไหม
ทางมันไส้ติ่งเลย ทางเป็นลำไส้เล็กเลยอ่ะ
อันนี้ทางจะไปไหนคะ
ทางไปไหนนะ
ไป ศาลเจ้าอะไรสักอย่าง ทากาอะไรคุชิอะไรสักอย่าง
ไส้ ไส้ติ่งมากค่ะ
ไปซ้ายไปซ้ายน้องอยู่บนรถใช่ปะ
ใช่จากนักท่องเที่ยวตอนนี้กูเป็นผู้ประสบภัยค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลยคุณนา จากนี้ต้องเดินไปตรงศาลอีก1 กิโลประมาณ17 นาทีแต่ต้องเดินเท่านั้นเอาไปได้ แล้วตอนนี้ ลมแรงมาก
ไหวเหรอวะ
ไหวไหมอะ โอ้ โยเอาไง
กูเจอเมื่อกี้กูไม่ไหวแล้ว
จัดระเบียบร่างกายใหม่แล้วทุกคน เดินทางต่อได้
โอ้ย
หนาวเกินมันหนาวมาก
ถ้าไม่ได้น้องพลอย ถ้าไม่ได้น้องพลอยนี่ฉันตายแล้วเนี่ย
ศาลเจ้าโทคาคุชินะคะ เขาจะมีทั้งหมด 5 จุด แต่จุดที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นศาลเจ้าบน เพราะเป้าหมายของเราคือทางเดินต้นสนยักษ์ที่มีอายุเป็นร้อยๆปี
มันดูแบบมึงเหมือนเราจะไปนรกเลยอ่ะ
ไม่เราไปไหว้พระ
มึงดูสภาพดิ อยากจะนับถือพระเจ้าขึ้นมาเลยกูงงมาก
ปกติ สวดมนต์ยังไม่สวดเลยค่ะ
อยากจะสารแหน่
พอมาเนี่ยสารแหน่จะมาไหว้ศาลเจ้าจะมาซื้อ พวงกุญแจ ถามว่าทำอะไรมู ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ค่ะสำหรับอีโย
อันนี้เดิน 20 นาทีมึงรู้ใช่ไหม
รู้ค่ะ
เดิน1 กิโล
รู้ค่ะแต่ว่า ไม่ได้เตรียมใจมาสำหรับ
ขนาดเนี้ย
การ ลุยหิมะ ในอากาศ-6 feel like -13
กูนึกว่ากูอยู่ฮอกไกโดแล้วตอนไหนไอ้เหี้ย
ทริปนี้กูมาดูซากุระเฉยๆนะนี่ โอ๊ย โอ๊ยหิมะเข้าตา มันมีใครเดินมากับเราบ้างไหมน่ะ นี่คือจุดที่อีโยอยากมาถ่ายมาก
กูคนเดียวเหรอ
กูไม่ได้อยากมาค่ะ
เอาพี่ตาด้วยก็ได้อ่ะ
พี่ตาดด้วย ถ้าถ่ายแล้วไม่ลงรูปกูจะหยิก
หยิกกีมันเลยค่ะ
หยิกกี้ค่ะ ไหนลองแกล้งๆถ่ายกูก่อนละกัน
โอเคแม่ อีคนไม่อยากมา
หน้าแดงมาก มันก็ ทำไมอะมันอยู่หลังศาลเจ้าเหรอ ตรงนี้ก็คล้ายแล้วคุณนะ
ตอนที่เราแวะถ่ายรูปจุดเมื่อกี้น้องเหี่ยวเขาก็โทรมาตามนะคะว่าทำไมเรายังไม่ถึงสักทีเพราะนางอะไปรออยู่ตรงจุดถ่ายรูปต้นไม้ใหญ่นานมากแล้วสรุปก็คือที่เราเจอเมื่อกี้
มึงหลอกให้พวกกูเดินไปหรือเปล่า มึงหลอกให้พวกกูเดินไป
มันยังไม่ใช่ของจริงจ้าต้องเดินไปอีกเดินทะลุศาลเข้าไปอีก
ไหนคะ
กล้าจะบอกว่ากูเลยมาแล้ว
ก็คล้ายๆกันแก
แกว่าไง ดูก็รู้ว่าไหนของจริงกันไหนของปลอมแกดูก็รู้แกใช้ตาเนื้อแก ดูก็รู้ว่าไหนของจริงของปลอมแก
ถึงว่าทำไมไม่เหมือนกัน
อันนี้ของจริงแก
กล้าจะบอกว่ากูเลยอีเวน กล้าจะบอกว่ากูเลยอีเวน
นึกว่าน้องเหี่ยวลงแล้วเดินมา
หลอก นี่มึงจะมาดูไม่ใช่เหรอเอาดูให้เต็มตาจ้ะ
สวย
จากตรงนี้เดินไปอีกประมาณ1กิโลก็จะเป็นศาลเจ้านะคะแต่วันนี้เราไม่ไหวกันแล้วก็เลยเดี๋ยวจะเดินกลับกันเลย
แล้วกูชอบมากที่มึงบอกว่ามึงเลยมาแล้วกูรู้สึกที่บอกผิดอันชัว
เราคิดว่ามึงเลวด้วยนะ
มีการบอกว่าเหี่ยวถ่ายตรงนั้นมาให้หน่อย
แม่เล่นตรงนี้ไหม
ได้คุณนะ
ไม่ใช่ประเด็นคือเธอดูดีๆนะไม่ใช่หน้ามันหน้าเธอไปขูดกับต้นไม้นะ
ไม่ อันนู้นมันดูเนียนกว่า เอายัง ตาเอาก่อนไหม
ถ่ายพี่ตั๊ด
เออเดี๋ยวถ่ายให้ก่อนนะ เอายัง มันฟูหรือยัง
ฟู
อ๋อโอเค สุดท้ายละ หนึ่งสองสามวิดีโอ
ข้างหลังไม่มีอะไร
หาย แข็ง แข็ง
อันนี้มึงว่ามันจะ
มึงลองเอานิ้วจิ้มดูก่อน
ไม่มันน่ากลัวมาก
อุ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้เยอะไป
อ่ะ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้อ่ะ
กวาด
เดี๋ยวเอางี้ก็ได้พี่ตาเอางี้ก็ได้
ไม่ได้
ไปไหมให้หน่อยกูหนาว
คุณนา เหมือนเกล็ดงู
อุ้ย คุณอาทำไมแข็งแล้วเราแข็งวะ
คุณนา ขึ้นรถเปียกโชคแน่กูบอกเลย
ทำยังไงดีอ่ะ
ปัดค่ะ
มือแข็งมากปัดไม่ได้ตอนเนี้ย
ปัด
หนูแล้วดูถุงเท้าดิ แข็งมาก ไปแล้วอ่ะ
ดีนะกูไม่เล่น แดดเริ่มมาแล้วนะ ใจเริ่มมาเวอร์ ฮาคุบะจะเป็นยังไงนะ รอลุ้นเลยแก จะดวงดีหรือจะกีกี้
จากศาลเจ้าโทคาคุชินะคะ เราก็จะเดินทางกันต่อไปยังฮาคุบะ โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆ โดยที่วิวตลอดทางเนี่ยสวยมากๆ ขับแป๊บเดียวเพลินๆก็ถึงแล้ว
คุณแม่เราต้องไอ้นี่ป่ะ
ฮะ
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
โยนทิ้ง เราต้องไปซื้อตั๋วก่อน อิวาทาเกะ กอนโดล่าลิฟต์จ้า เขาก็ดูเพิ่งมากันอยู่นะ ว้าย คุณอาฟ้ากำลังจะเปิด เราจะดวงดีหรือไม่ แต่นี่ว่าไม่เห็นว่ะ ข้างบนมันดูแบบ มัน ก็เป็นไอ้น้ำอยู่ดีอะ
ถึงแล้วเราก็ต้องมาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ โดยค่าขึ้นกระเช้าขึ้นแล้วก็ลงเนี่ย จะอยู่ที่คนละ 2,900 เยน
นี่ ได้ตั๋วมาแล้ว 2,900 เยน เฮ้ เฮ้ยพี่ตาพี่ตา เราจะดวงดีปะเราจะเป็นคนดวงดีเนาะ
ใช่
เพราะว่าแดดเริ่มมา
แดดเริ่มมาแล้ว
จะเห็นอุ้ย มึงเขานี่เห็น
เห็นไหม
แต่ไม่รู้ว่าฝั่งที่มันสวยๆเห็นไหม
ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะ
ถ้าเห็นเขา เรา ไม่ต้องมาซ้ำ
เราไม่กีกี้
เราไม่กีกี้คิดว่าเรากีกี้ไหมจ๊ะ
ไม่เคยค่ะ
น่าคุณนะ
ไม่เคยกีกี้
วิวดี เพราะว่าเรามันไม่ใช่ตัวกีกี้อยู่แล้ว ตัวกีกี้มันคืออีกิตนะ
เพราะกินน้ำไม่ได้มา
อีนะไม่มาก็ไม่กีกี้ วิเขาสกีลงมาแบบนี้เด้
วิเขาสวย
ไม่เห็นแล้วมึง
ไม่ขำแม่อย่างนั้น
ขึ้นกอนโดล่ามาไม่ถึง5 นาที
หมดแล้วค่ะ
นู่นค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะคุณน้าค่ะ ข้างหน้าก็ไม่เห็นข้างหลังก็ไม่เห็น เอาอะไรมาไม่กิกี้อ่ะ มันนามันโหนกมันในดวงตัวเองมากเวอร์อีเหี่ยวแล้วก็เลยดีเลย ไม่ต้องเสียตังค์2,900 เยน เพราะว่าขึ้นมาก็ไม่เห็นอะไรค่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวกูนอนอยู่ข้างล่างสบายแล้ว
และนี่คือวิว บนอิวาทาเกะที่เราได้ คุณน้าจ๋า
ตอนนี้รู้ไหมสไลด์ขวาให้หน่อย
ไม่มีอะไรเลย ไม่เจออะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย เดินห่างกันนิดเดียวก็ไม่เห็นหน้าแล้ว
ไม่เห็นอะไรแล้ว ชื่ออะไรวะ
สิ้นหวัง คุณน้ามองไม่เห็นอะไรแม้แต่น้อย กูหาคาเฟ่ไม่เจอเลยเอาจริง นู่นปะ
ไหนวะ ต้องมาใหม่อ่ะ
ใครไม่กีกี้นะ
กูต้องมาใหม่ค่ะ กีกี้เวอร์
อย่างน้อยมี hot chocolate ให้กินนะ จบสิ้น hot chocolate
hot chocolate muffin
อันนี้เหมือนคุกกี้โอ๊ตอะไรสักอย่าง อร่อย
ตอนนี้เราประมาณบ่าย 3:30ซึ่งเขาปิด
ใช่ บ่าย 3:30พอดีเป๊ะอย่างน้อยเราก็ได้ hot chocolate กิน คุณน้าชิม อร่อยอยู่โย ผู้ประสบภัยปะ
มาก หนาว
คุณนา จากตอนแรกมีความหวังว่าจะเห็นเขาตอนเนี้ย ให้กูลงไปให้ได้ก่อน
ลมแรงมากไม่ไหว
เหมือนพายุหิมะค่ะ ยิ่งกว่าไปวัดเมื่อกี้อีกค่ะ กระโปรงกระโปรงกู
ไอซิ่งวะค่ะ
ไหนใครดวงดีนะ
ไม่มีค่ะ กีกี้ทุกคน
เนี่ยคุณนาไม่ต้องไปแล้ว ดูลิงแก้มแดงอ่ะ นี่ลิงแก้มแดงหนึ่งตัว ลิงแก้มแดงหนึ่งตัว
มึงหันหน้า
ลิงแก้มแดงอีกหนึ่งตัว
ไม่รอดทุกคนนะไม่รอดสักคน
ตุยค่ะทริปห้าคูบาเราจบแค่นี้เนาะ
จบแค่นี้ค่ะ
ไปต่อกันที่ฟูจิ แล้วเราจะไม่กีกี้ เพราะเราเช็คพยากรณ์อากาศมาอย่างดี
โอเคคิดถึงค่ะแล้วเหรอ
คลิปหน้าเราจะพาไปขับรถชิลๆชมวิวฟูจิแบบอลังการ พร้อมบอกจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูปกับน้องหงแบบ p r i v a t สุดๆ ช้อปปิ้งของกินถูกๆในซูเปอร์มาร์เก็ต และที่พักที่สวยและถูกที่สุดในทริป พร้อมวิวฟูจิแบบสุดปัง